แลกกันคนละหมัดไอจีเดือด หนิง แซน วิวาทะเชือดเฉือนคม ปมโพสต์ระรื่น หลังสรุปคดีแตงโมนิดา ภายหลังการแถลงสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา โดยต่อมาแซนวิศาพัชหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพถ่ายคู่กับกระติกเพื่อนสนิทและผู้จัดการของแตงโมนิดาในห้องโดยสารรถตู้ พร้อมข้อความระบุไว้ว่า เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะใครจะพูดถึงเรายังไง สุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง ปล.ออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้วันที่ 27 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หนิงปณิตา ดารานักแสดงชื่อดัง ได้ออกมาเคลื่อนไหวนำโพสต์อินสตาแกรมของแซนดังกล่าวมาแชร์ พร้อมข้อความระบุว่า ดีใจด้วยนะคะ ตำรวจแถลงแล้ววันนี้ ว้าว ยิ้มออกแล้วเนอะ เป็นกำลังใจให้เช่นกัน ว่าความจริงจะปกป้องเราเอง บนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจากนั้นก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ในจำนวนนี้ก็มีแซนที่ได้เข้ามาตอบโต้กลับในโพสต์ดังกล่าวของหนิงด้วยเช่นกันว่า ขอบคุณค่ะพี่หนิง จากนั้นหนิงก็ตอบคอมเมนต์กลับอีกว่า ยินดีค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอย่างไร มันคือกรรม กรรมย่อมตามทำ ผลของการกระทำไม่ว่าดีหรือชั่ว ย่อมตามสนองผู้กระทำ ไม่มีใครหนีพ้น ไม่มีอะไรที่อำนาจดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรอย่างไร จะดีก็ด้วยการทำดีของเรา ชั่วก็ด้วยการกระทำชั่วของเราเอง ทุกอย่างคงต้องใช้เวลาค่ะ แค่รอเวลาจากนั้นแซนยังตอบกลับหนิงว่าเรื่องบาปกรรมแซนทราบดีค่ะ เพราะที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้าง เมื่อมีเวลาว่างตรงกัน แต่วจีกรรมที่พวกคุณสร้างก็ย่อมส่งผลเช่นกัน แซนคงได้แต่รอเวลาให้ความจริงปรากฏสำหรับทุกคนที่ว่าแซน แซนขออโหสิกรรมให้นะคะทั้งนี้แซนไม่ได้ตอบโต้เฉพาะหนิงเท่านั้น ยังมีบางคอมเมนต์ที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์บอกแซน เชิงเตือนสติว่าคิดบวกมากค่ะ เขาด่าไม่ได้ชม และแซนก็ได้โต้ทันควันว่าคงไม่ใช่นะคะ เพราะแซนไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว เขาคงไม่แย่ถึงขนาดมาว่าคนที่ไม่รู้จัก ในขณะที่ตัวเองไม่ได้รู้ความจริงนะคะ ในโพสต์นี้เองจินจรินทร์สามีของหนิงปณิตา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันว่าเฮียตัวจริงมานั่งรถตู้สบายใจจัง ส่วนเฮียตัวปลอมก็ไปเดินเล่นแถวบึง แถวสวนสาธารณะแทน หรืออาจจะเป็นที่มาของตัวเงินตัวทอง ฮ่าฮ่าฮ่าสองคนพอดี เอาไปคนละชื่อ หุยงานนี้เรียกได้ว่าโพสต์ของหนิงปณิตาเดือดมากจริงๆ ส่วนอินสตาแกรมของแซนก็ไม่แพ้กัน คอมเมนต์ถล่มทลายมากกว่า 6,500 คอมเมนต์เลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ